ไม่บ่มีร่อง
เรียนคณะผู้บริหารและชาวเทศบาลตำบลเอราวัณทุกท่าน สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวไอรดาพรสิริธนศักดิ์ เป็นตัวแทนบ้านวังเราหมู่หนึ่ง ผู้ใหญ่ละเอียดเวชบรรพตส่งเข้าร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนี้ค่ะ
ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงลาวดวงเดือนค่ะ
ดาวดวงเดือนนะครับอ่าขอขอเพลงให้น้องด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับบ้านวังเราหมู่ที่หนึ่งด้วยนะคะ ค่ะ มีท่านใดนะคะ มอบรางวัลให้กับสาวงามนะคะ มอบรางวัลได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ครับ โอ้ มีแม่ยกนะฮะ
โอ้แบงค์สี
อ๋อสีน้ำตาล
สีเขียว
สีเขียวไม่ใช่ สีแดงนะครับ โอ้ยดอกไม้เยอะมาก ครับผมอ่ามีพี่เลี้ยงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฝากพี่เลี้ยงได้นะครับ มาแล้วอย่างล้นหลามเลยครับผมตอนนี้ ระวังแล้วครับ ระวังกันด้วยนะครับผม ฝากพี่เลี้ยงด้านหลังได้นะครับ